นี่เนาะทุกคนหานั่งท่าท่าโดดแล้วทุกคนเนาะอ่าครูบาเพิ่นกับบ่มาจากเทื่อนะครูบาก็จะบ่มาจากเทื่อ อ่าแล้วก็พ่อกุ๊กกิ๊กบอกว่ามื้อนี้เพิ่นเป็นมื้อกรรมอะกิ๊ก
บ่
บ่บ่แม่นมื้อกรรมละอ่านครูบาเพิ่นบ่มาละ ครูบาเพิ่นบ่มาบิณฑบาตละต้องได้เอาไปให้เพิ่นอยู่วัดเนาะ สบายดีเนาะทุกคนวันนี้ก็พบกับช่องของ อ่า ตุ๊กตาสาวน้อยน้องใส่แล้วเนาะวันนี้น้องตุ๊กใส่ซิ้นใส่ผ้าเบี้ยงเนาะน้องตุ๊กหากระตื่นนอนเนาะ <coughs> น้องตุ๊กหากระตื่นนอนเนาะ
โอ้หนักนะ
แล้ววันนี้น้องตุ๊กก็สิมาใส่บาตรแต่เช้าเนาะแม่เกียมใส่บาตรให้เนาะน้องตุ๊กหากระตื่นนอน
แม่กันลุกหนึ่งเข้าให้
แม่ลูกนึ่งข้าวให้แม่เกียมใส่บาตรให้
แม่น ว่าเร็ว
<laughs> ไปไปทุกคนอาจจะมาใส่นำอ่าในตู้เนาะทุกคนเนาะ อันนี้เป็นหกโมงเช้าเนาะคิดว่าอะไรนะคะ ตอนนี้เรากำลังท่าครูบามาเนาะเพราะว่าครูบาเพิ่นสิมาบิณฑบาตออมบาตเนาะทุกคน
บ้านเฮาเพิ่นย่างบ่ได้ดนดอกเพิ่นเมื่อย <laughs> บ่เดียวก็สุด
อืม มานี่เด้อ นี่นะทุกคน นี่เป็นแม่ตู้สี่เนาะเพิ่นนั่งท่าใส่บาตรเนาะแม่น้องกุ๊กกิ๊กไปใส่มา
ตุก
เกลือไก่
เกิดขึ้น <laughs> ภาพบรรยากาศตอนเช้าเนาะทุกคน ตอนนี้กำลังท่าครูบามาอยู่แล้วทุกคนเนาะท่าท่าครูบากับไอ้จัวมา แล้วเราก็พากันมาย่างเลาะอินท่า <laughs> ตาตูบเลยทุกคนหาก็ตื่นนอน กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กบ่ใส่อ่ะมื้อนี้
บ่ฮู้ใส่
บ่ใส่อ่ะ
บ่มีคนใส่ครู
เย้ยเอ้ยเด้ ป้าบอกบ่ไผวะบ่ได้มาลักดิจากเพิ่นเนาะเย้ย <laughs> หยอกก็ทุกคนหยอกหยอก อ่าทางที่จะเป็นทาง
อยากแม่นเจ้าขี้รักเนาะ
<laughs> อันนี้จะเป็นทางคำสาปเราทุกคนเนาะวัดจะอยู่มองคุณทุกคนเดี๋ยว
แม่นเลียวเห็น
วัดอยู่ใส่วะ
อ่าเลียวเห็นนะคะ
ครูบาพระสิย่างอ้อมทางใด
ทางนี้มา
อันนี้มาทุกคนเดี๋ยวเราไปเบิ่งเลยก็เนาะว่าครูบาเพิ่นย่างมาเฮาใส่ละแล้วเราจะไปเบิ่งว่าเพิ่นย่างมาแบบใดมา กันเล่นกันเล่น
เพิ่นเติ้งเพิ่นเนาะ
<laughs> หายกันเล่นไปเบิ่งนะ พากุกกิ๊ก ไปเส้นนะค่อยไหล โอ้ยสิลุดอีกละ <laughs> สิลุดตลอดเลย
เป็นพิษได้ฮะ
มันมาเลยสิลุดตลอด
อีต่อมันเนาะ
เออ อืมอ่าพาทุกคนมันนี่โบวีมอกอะทุกคนเนาะแต่ว่าอากาศเย็นเย็นเนาะทุกคน นี่เนาะทุกคน
บ่
อันนี้ทุกคน
ตอนเช้ามันหนาวก็
นี่นะ
อืมเออตอนเช้ามันหนาวตอนสายมันร้อน
นี่เป็นเฮือนของเอ้ยรถนี่ทุกคนเฮือนของเอ้ยรถ
เออสิงสาสวรรค์ซั่น
วัดจะอยู่หันเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวเราจะไปเบิ่งกัน
เพิ่นเบิ่งอันเทศก็
คนฟังเทศเหรอ
อืม
เปิดแต่เช้าพุ่นเนาะ
แม่นเอ้ย
โอ้ดูน้ำสารเนาะทุกคนวันนี้น้ำสารน้ำสารเย็นเย็นน้ำสารคุณอ่ะ
น้ำสารคุณ
เขาจกหินจกสายเต
เขาบ่ได้อาบมาแต่ต้นละ
ก็คือ
แล้วก็เขาเขาหน้าแล้วเขาบ่ได้มาอาบดนละ อีป๊อกอีลืมมาอาบตลอดแท้
วัดน้องตุ๊กเป็นวัดที่แบบว่ากำลังสร้างเนาะทุกคนเนาะเพิ่นกาอ่า แบบเป็นวัดที่กำลังสร้างล่ะ
จังน้อยแหละเพิ่นตีกลองแล้วไอ้ตุกแลนบ่ทันเลย
<laughs> แต่ว่าเพิ่นน่ะกะอัน แบบอะเดี๋ยววะ รับการช่วยเหลือเนาะแบบคล้ายๆคือนะวะรัฐบาลประมาณนี้นะทุกคน
ไอ้ตุกก็ตักบ้านในตู้ตักบ้านเขา
นี่เนาะทุกคนเป็นวัด เป็นวัดที่กำลังสร้างเนาะกำลังหาอันอยู่
เขาใส่เป็น
ไอ้ครูบากับจ่วยอยู่ใส่ นี่ยังอยู่หันเด้ อยู่พุ่นเนาะวัดที่กำลังสร้างอะทุกคน <sighs> อยากนอน
ตัวคนน้อยกำลังย่างออกมา
หนาวทุกคน
น้อยแท้
นี่เป็นทางพ่อตู้ของที่เขาเคยมาบอกอ่าเอ้ยค่ะเอ้ยเอื้อให้เอ้ยได้อยู่พ่อตู้ หนาวบ่ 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 <laughs> เอ็ดเด็กเอ็ดเด็กกินข้าวเช้า เอ็ดเด็กกินข้าวเช้า
กินข้าวมันเกลือเพิ่น ส่วนหลายเพิ่นมักกินข้าวมันเกลือ
อืม เป็นวัดที่กำลังสร้างเดี๋ยวเพิ่นก็มาเนาะทุกคน
นี่อย่างพ่อก็ใส่ผ้าสบงแล้วก็ดังฟิงไฟอยู่หั่น นี่ นี่อย่างพ่อน่ะนี่นี่
เออ
มาจั่วก็อยู่ด้านนั้น
เอออันนั้นเป็นวัดเก่าแล้วทุกคนเนาะตั้งแต่สมัยแม่น้องตุ๊กยังเป็นสาวพูดเนาะกิ๊กเนาะ
อืม
แล้วอันนี้เป็นวัดเพิ่นกำลังสร้างใหม่เนาะอันนี้เป็นวัดรุ่นลูกอันนี้เป็นวัดรุ่นแม่
เท่า วัดเท่ากับวัดแก่
มีน้องตุ๊กตื่นสวยทุกคนแม่น้องตุ๊กนึ่งข้าวให้แล้วก็เกี่ยมให้น้องตุ๊กมาใส่บาตร
นี่ไงอายเพิ่นมานี่
ไปไปเราจะพากันไปท่ายเพื่อนเราจะไปเด้อเพิ่นมาแล้วเราจะพากันไปบ่ทันไป
โป๊ะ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  ปีโป๊ะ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 
ไป ย่าน่ะไปมันทางมาดอก
มันไปขึ้นกุฏิเหรอ
จะมันทางมา แล้วเราจะพากันไปทาอยู่พุ่นเนาะทุกคนเนาะทาใส่บาตรอยู่พุ่นเนาะ
ทางกล้องทางเทิงก็มีหมดเลย
อันเด้อ
จั่วนางฟิงไฟ เนี่ยพอด้านนี้
อืมหา
รุ่นลูกอยู่ด้านนั้น
ทาใส่บาตรได้ทุกคนเลาะอยู่โอ้ยอมเลย เลาะเก่งขนาดดอกตุกกับดอกกุกกีกีก็ได้ นี่เนาะทุกคนหานั่งท่าใส่ท่าโดดแล้วทุกคนเนาะอ่าครูบาเพิ่นกับบ่มาจากเทื่อนะครูบาก็จะบ่มาจากเทื่ออ่าแล้วก็พ่อกุ๊กกิ๊กบอกว่ามื้อนี้เพิ่นเป็นมื้อกรรมอะกิ๊ก
บ่
บ่บ่แม่นมื้อกรรมละอ่านครูบาเพิ่นบ่มาละ ครูบาเพิ่นบ่มาบิณฑบาตละต้องได้เอาไปให้เพิ่นอยู่วัดเนาะละอาหาร น้องตุ๊กนั่งท่า <laughs> น้องตุ๊กอ่ามื้อก่อนน้องตุ๊กก็มานั่งท่านี่เนาะทุกคนเนาะ เพิ่นก็บ่มาอีกทุกคนตู้สีนี่ละเพิ่นสิเอาไปให้อยู่วัด เพิ่นเพิ่นก็บ่มาอีกเนาะทุกคนเนาะลา
เป็นบุญมึงเนาะ
อันสุดก่อนน้องตุ๊กมานั่งท่าเพิ่นก็บ่มาทุกคนสุดนี้น้องตุ๊กมานั่งท่าก็บ่มาอีกทุกคนแต่
เพิ่นบ่อยากให้น้องได้บุญ
เจ้าก็มิดเด้อ มอดูกิกต้องมอต่อเลย เนี่ยทุกคนวันนี้เราก็จะเอาเพิ่นไปให้อยู่วัดนะทุกคนเนาะ
เพิ่นเอาไปหาที่วัด
เอาของกินไปให้อยู่วัดเนาะ
มาใส่บาตรน้ำเขา
น้องตุ๊กแม่น้องตุ๊กอุตส่าห์ตื่นเช้าๆนึ่งข้าวให้ลูกมาใส่บาตร <laughs> นะ
เก้อเอ้ย
เดี๋ยวเขาจะไปให้เพิ่นอยู่วัด
แม่ตู้ไหม
สิ้นนี่กะมักรู้แต่แท้เลย
เอาไปเฮ้อเพิ่นอยู่วัดเอาของคุณอยู่ปะนั้นเอา
มา มา
เข้าเลยบ่เอาละ
ใส่บาตรแม่แม่
เอาเข้าไปได้ปะ
เอา
เอาเอาวะ
มา เอาทานบริฐานอันนี้อันนี้อันนี้
เออปะเดี๋ยวเขาสิมาเมียเดี๋ยวเขาจะเอาดิไปให้อยู่วัดก่อนไปทุกคน
คือบ่ไปทางมัน
ทางนี้ไกลดีบ่
ที่แท้ก็ได้ไปส่งข้าวพวกช้างเลยอ่ะ
อ่าจะแบบว่ามีสร้างมาเฮ็ดอยู่วัดเนาะทุกคนเนาะเป็น
บ่แม่นช้างคนเดียว
บ่สร้างแบบเพิ่นมาอันคนที่มาสร้างวัดนะทุกคนอ่า เพิ่นอยู่เพิ่นมาเฮ็ดอันสร้างวัดเนาะทุกคนเนาะต้องเลยว่าต้องได้ไปส่งเข้าให้เพิ่นนะ
เดี๋ยวเพิ่นก็บ่เฮ็ดบัตรให้เฮาเด้
น้องตุ๊กนี่อ่ามันเป็นน้ำอันน้องตุ๊กลบเป็นน้ำอันครูบาแท้เนาะ น้องตุ๊กสองเทื่อที่น้องตุ๊กมาท่าแล้วบ่ได้ใส่บาตรนะทุกคนแสดงว่าคิดว่ามันต้องเป็นน้ำน้องตุ๊กเองไงนี่ มันไม่ได้เป็นน้ำครูบาเลยนี่ สองเทื่อแท้ก็ได้กูกิ๊กเนาะ
อืมแม่ตู้ละนั่งมือใดก็ได้ใส่มือนั้นนั่งมือใดได้ใส่มือนั้น
ไปตู้นั่งคึกมือได้ใส่ตลอดบ้านน้องตุ๊กมานั่งมืออันสองมือนี่ละบ่ได้ใส่ทุกคนสองมือ อันสองมือบ่ได้ใส่ค่ะนั่นใส่หมดนะทุกคน
มือแรก
ยอมเลยเป็นน้ำเราจริงๆด้วยโมจิเนี่ยทุกคนทำมาฮอดวัดเทียมห้อยหาจะเอานี่ไปให้ให้เพื่อนเราไป อันนี้ไอ้เจียวบอกกันอยู่ ไปพอแล้วกูกิ๊ก
ในเอ็งจีกับ
เอาปะเลยอันฮันวะ
อ้าวยานว่ากูบอกมาตักอยู่ได้
นั่นน่ะ
<laughs> บ่ฮู้แหละ
เอาเพิ่นเขาถามสร้างให้ดูว่าให้เราบอกไปตักสิ
<laughs> ในไอจีกับ
ถามเพิ่นว่าจริงๆอะไร นี่นะทุกคนเราจะเอาไว้ใส่ปะ
โอ้โหแหละเอาไว้หั่นแหละ
ไว้นี่นะ
เออ
เอาใส่ถ้วยไว้ปะ
น่าจะ
ใส่ถ้วยใส่
ไว้ถึงตี ง่อยไว้หั่นเด้เออไว้มองถ้วยหั่นแหละ
ไว้ใส่ไว้ถ้วยนี่เลยเนาะ
เออ
เดี๋ยวเพิ่นมาเพิ่นก็น่าจะเห็น อุ๊ย
ถ้วยมันแตกแท้
สิขึ้นก็บ่ได้เนาะ
จ้า <laughs> น้ำเจ้าคือกัน
เดี๋ยวเราต้องมาเดี๋ยวน้องตุ๊กไปกราบก่อนเนาะทุกคน
กราบสวัสดีทุกท่าน
เอ้ยอุตส่าห์ปีนขึ้นทันอะไรอย่างคืนนี้ เออ
สลัด ป้าดุนแฮะ เป็นในโพน
ขับอวยพรมีหลายข้อด้วย ขับที่อยากได้มีหลายข้อ สิ้นนานเจ็เกียบชีวิต เดี๋ยววันนี้ค่ะอีผักอะเหมือนเหมือนไป
ไป เอาแอบเข้าบ่ให้เพิ่นเลย
ให้ป่ะ
แล้วเพิ่นสิกินข้าวกับหยังซิ
ให้อ่ะ ให้อ่ะ
อืมให้รถแล้วมื้อเช้าเขาจึงสิเอามาให้
ให้อ่ะ
บางเทื่อยังพอกับบ่ตัก
อีพ่อดิล่ะ
เอาพอเจ้าสิเอาอันเดียวซะ
แอบเขาอีพ่อ นี่
เอาเอาแอบไม่เอ้ยเอาใส่เลยล่ะบ่
แม่จะบอกได้เอาอันนี้ให้ไว้ไว้ให้ปะ
อืม
เอาเข้าไว้หน่อยปะเอาเข้าไว้หน่อยกับเอา เราเอามือให้เด้อ มันบอก
อืม
ไป เราจะพากับมือเราทุกคนไปเนาะ ตั้งตั้งใจทำบุญแต่ไม่ได้ทำบุญนะทุกคน เอาล้างมือก่อนเนาะเนาะ ไป
บ่ได้บอกเพิ่นเร็ว
บอกกันเด้อ
บอกว่าเอาของกินแทน
บอกอะไรตีเพิ่นน่าจะฮู้ดีเนาะ เนี่ยทุกคน อ่าวันนี้น้องตุ๊กก็จะขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้เป็นกำลังใจให้น้องตุ๊กในคลิปต่อไปในเด้อบ๊ายบาย.